หมาก-คิมเบอร์ลี่ร้องเพลง F4 น่ารัก จนนักแสดงซีรีส์ตัวจริงถึงกับรีโพสต์พร้อมแจกหัวใจ มันเติมความหวานให้กันไม่มีแผ่วสำหรับคู่ของหนุ่มหมากปริญและสาวคิมเบอร์ลี่ ที่มักมีโมเมนต์สวีทออกมาให้แฟนๆได้ฟินอยู่เสมอ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งโพสต์เพลงจีบกันผ่านสื่อโซเชียล ล่าสุดสาวเมี่ยงพี่สาวของหนุ่มหมากก็ได้แชร์โมเมนต์น่ารักของน้องชายและว่าที่น้องสะใภ้ที่กำลังอินกับการดูซีรีส์ F4 รักใสๆหัวใจสี่ดวง ซีรีส์ไต้หวันชื่อดังระดับตำนาน ออกอากาศเมื่อปี 2001 ซึ่งแจ้งเกิดเหล่านักแสดงนำเจอรี่เหยียน วิกโจ เคนจู แวนเนสอู และต้าเอส ให้โด่งดังเป็นพลุแตกในยุคนั้น และถูกนำมารีเมคในหลายเวอร์ชั่น ทั้งญี่ปุ่น เกาหลี จีน รวมถึงประเทศไทย ที่มีการเปิดเผยรายชื่อนักแสดงนำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยหมากและคิมได้นั่งดูซีรีส์ดังกล่าวด้วยกัน พร้อมกับร้องเพลงประกอบซีรีส์อย่างเพลงฝนดาวตก คลอตามไปด้วยอย่างสนุกสนาน เมื่อคิมเห็น inner แบบจัดเต็มของหมาก เจ้าตัวถึงกับหัวเราะออกมาอย่างชอบใจ นอกจากนี้ทั้งคู่ยังได้พยายามเปิดหาเนื้อเพลงมาร้องตามอีกด้วย ขณะเดียวกันกับหนุ่มเคนจูซูเปอร์สตาร์ชื่อดังหนึ่งในสมาชิก F4 เวอร์ชันไต้หวัน ก็ได้รีโพสต์คลิปวิดีโอที่หมากคิมกำลังร้องเพลงลงใน IG Story พร้อมเขียนข้อความเป็นอีโมจิรูปหัวใจหนึ่งดวงแทนคำขอบคุณ ซึ่งคลิปดังกล่าวเป็นคลิปของแฟนคลับหมากคิม ได้นำไปแชร์ให้แฟนคลับชาวต่างชาติเห็นนั่นเอง
Baby, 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 my baby, baby，我心中的是你。你细看流星雨，我在这里修山，让你的泪落在我肩膀。